ครับก็ธรรมะ สวัสดีนะครับใน วันอาทิตย์นะครับเป็นวัน หยุดงานหยุดพักผ่อนของทุกๆคนนะครับ เรื่องที่ อยากจะมา เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็ ว่าด้วยเรื่อง โลกนะครับโลกร้อน <laughs> ทุกคนก็คงจะได้ ประสบการณ์ ด้วยตัวเองมาแล้วนะครับ ในเดือน เมษาลอยต่อพฤษภา ทะเลเดือด นะครับปะการังฟอกขาวปะการังตาย โลกก็ใกล้จะหมดอายุขัย เมื่อโลกร้อนนะตัวโลกเองก็เดือดร้อน สิ่งมีชีวิต นะทั้งมีวิญญาณครองและ ไม่มีวิญญาณครองในโลกนี้ก็เดือดร้อนนะครับต้นไม้ใบหญ้า สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่จนกระทั่งชีวิตเราท่านทั้งหลายนะครับ เป็นปรากฏการณ์ หนึ่งนะครับที่เป็นสัญญาณเตือนภัย ให้แก่หมู่มวลมนุษยชาติแล้วก็ สรรพสัตว์สรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกนี้นะครับ ในพระสูตร หลายพระสูตรนะครับ ว่าด้วยเรื่อง ไฟประลัยกัลป์ว่าด้วยเรื่อง โลกยุคมิคสัญญี นะฮะผู้คนศีลธรรมตกต่ำไม่มีบุญไม่มีคุณไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีศีลธรรมนั่นแหละ นะครับ คนดี จะอยู่ป่า คนดีหนีเข้าป่า คนบ้า จะเด่นดังนะฮะกำลังปรากฏการณ์ในโลกโซเชียล ที่เราเห็นอยู่นะครับ ศึกษาธรรมะแล้วก็ เป็นบ้าเป็นบอไปสักนั้นขาดสติ ไม่เป็นปกตินะครับ ธรรมะที่แท้จริงต้องทำคน บ้า ให้เป็นคนปกติ ทำคน ชั่วให้เป็นคนดี ทำคนที่ดีอยู่แล้วให้เป็นคน ดียิ่งยิ่งขึ้น ก็ใช้ความดีนั้นพัฒนาเข้าสู่ ความเป็นธรรมชาติธรรมดาของ ชีวิตชีวิตหนึ่ง ที่มีโอกาสเกิดมาตั้งอยู่ในท่ามกลางนะฮะ ใช้ชีวิตกับมาพัฒนากรรม มาแก้ปัญหาให้กับชีวิตนั่นแหละเกิดมา ถ้าตราบใดที่ กิเลสยังมีอยู่ก็คือชีวิตยังมีปัญหาอยู่ก็ยังคงต้อง เวียนตายเวียนเกิดกันต่อไปนะครับ ทีนี้ปรากฏการณ์โลกร้อนเนี่ยนะครับ มันจะเข้าสู่ยุคการเปลี่ยนถ่าย ศาสนาหนึ่งต่อศาสนาหนึ่งคือการ ล้างกัป นะฮะ ของเราเนี่ยเป็นกัปใหญ่ชื่อว่าภัทรกัป ภัทรกัปนะครับกัปที่ดีเลิศประเสริฐที่สุด ที่มีหลักธรรมคำสอน มีผู้ชี้ทาง มีเรือมีแพที่จะพาเรา ข้ามฟากข้ามฝั่งเนี่ย ถึงห้าลำนะครับ กกุสันทะลำที่หนึ่งโกนาคมนะลำที่สอง ลำที่สามกัสสปะลำที่สี่ค้างท่าอยู่ก็คือโคตมะนะฮะผู้เรียกที่สี่และองค์ ที่จะมา ตรัสรู้ในอนาคต ก็คือ พระศรีอริยเมตไตรเป็นศาสนาแห่ง ความเมตตานะครับผู้คนปลอดภัย ไม่มีรังเกียจเดียดฉัน ผู้คนสมบูรณ์ด้วยศีลห้านะในในยุคแห่งการบรรลุธรรม แล้วก็ จะสิ้นสุดกัป นะฮะ ทีนี้ รอยต่อระหว่าง พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งต่อองค์หนึ่งเนี่ยพุทธันดรหนึ่งสู่ พุทธันดรหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดการล้างเผ่าพันธุ์ ล้างโลกนะครับล้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เหมือนกับมีพระอาทิตย์สักสิบดวง ร้อนมากๆนะครับร้อนจนไฟไหม้ ร้อนจนไฟไหม้นะสิ่งมีชีวิตตายหมดก็เรียกล้างโลกในยุคยุคหนึ่งในรอบรอบหนึ่ง โลกนี้ก็จะเคลียร์ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนถ่าย ตัวโลกเอง ไม่ได้ร้อน ไม่ได้ถูกทำลาย ด้วยตัวโลกนะครับที่เราเหยียบยืนอยู่นะเป็น ธรรมชาติของดินธรรมชาติของน้ำ ธรรมชาติของลม ธรรมชาติของไฟเนี่ยเขาเอื้อเฟื้อ ส่งเสริมให้การมีชีวิตอยู่ในอย่างสะดวกสบายมากนะครับถ้าอยู่กับธรรมชาติ แต่ สิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่ามนุษย์พอเกิดมาเนี่ยก็ มาแปรสภาพมาเล่นแร่แปรธาตุ มาใช้อย่างตะกละตะกาม นะฮะ ความอยากของคนตัณหาของคนความโลภของคนเนี่ย ต่อให้ ฝนตกเป็นทองคำฝนตกลงมาทุกเม็ดเป็นเพชรนิลจินดาเป็นทองคำมันก็ไม่พอ กับกิเลสกับความ โลภของความทะเยอทะยาน ของคนคนหนึ่งได้นะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ขูดเกลานะผู้ที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้ศึกษาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยจึงเป็น เครื่องมือที่ดีนะฮะที่ ทำให้เราละลดเลิก ในสิ่งที่เป็นภาระเป็นเครื่องหนัก เป็นเครื่องผูกพันหรือว่าเครื่องพันธนาการ เป็นเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรารู้จักตัวเอง ให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะหลักปฏิบัติต่างๆในศาสนาอื่นไม่มีนะครับ สติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ย กาย เวทนาจิตธรรมอย่างเงี้ยพูดกันไม่รู้เรื่องไม่ได้ชาวพุทธเอง อริยสัจสี่ก็เหมือนกัน ทีนี้เมื่อโลกมีอายุไขถูกทำลายอย่างหนัก ดินพัง น้ำพังลม ลมพังอย่างนั้นดินน้ำลมไฟเสียหายป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็จะเกิดโรคระบาด ครั้งหนึ่งหนึ่งจะมีโรคระบาดใหญ่ๆอย่างเช่นโควิดที่ผ่านมา อันนั้นเตือนครั้งที่หนึ่ง ผู้คนล้มตายกันเป็นผักเป็นปลานะฮะแต่ เราก็ไม่ได้สำนึกสำเนียกอะไรนะ ก็ยังทำลายโลกกันต่อไปเป็นร้อยๆปีนะครับที่โลกถูกทำลายมาอย่างนี้ มลพิษก็ยังมีอยู่สภาวะเรือนกระจกโลกก็ยังต้องร้อนต่อไป จนท้ายที่สุดแล้วก็ไหม้ ไหม้ล้างโลกสิ่งมีชีวิตตายหมด เมื่อไฟไหม้หนักๆเข้า นะไฟไหม้ ร้อนจน น้ำทะเลระเหย น้ำทะเลแห้งหมดเลยนะครับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่แห้ง ก็ระเหยขึ้นไป เกิดไฟไหม้ ร้อนอย่างหนักสิ่งมีชีวิตตายหมด เมื่อเมื่อไฟไหม้หนักๆเข้านะฮะเกิดความร้อนเกิดไอน้ำขึ้นไป ทะเลน้ำทะเลเหือดแห้งระเหยขึ้นไปก็เกาะกลุ่มเป็นไอน้ำเป็นก้อนเมฆ ฝนก็ตกลงมา ฝนเนี่ยจะเม็ดใหญ่มากเท่าบ้านเท่าเรือนนะฮะ แรกๆเนี่ยในในยุคนั้นนะฮะฝนจะตกเม็ดใหญ่มาก ตกอยู่อย่างนั้นนะฮะเม็ดใหญ่เท่ารถยนต์เท่าบ้านเท่าตึกเลยตกโคมคามโคมคามลงมาตกลงมาอย่างหนัก เมื่อตกหนักๆเข้าก็ตกนานจน ฝนกลายเป็นเม็ดเล็กๆเหมือนเหมือนปัจจุบันนะนะฮะที่ดูยาวนานขนาดไหน ก็เกิดน้ำท่วมโลก น้ำท่วมโลก ไฟไหม้แล้วก็ฝนตกน้ำท่วม พอน้ำท่วมขึ้นไปเรื่อยๆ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  น้ำนี่ก็หอบเอาความหอม ของกลิ่นดิน ของกลิ่นดินที่ถูกไฟไหม้เนี่ย ขึ้นไปด้วยเขาเรียกว่าง้วนดินนะฮะมีรสอร่อย ที่พวกพรมลงมากินนะครับ ทีนี้ในในระหว่าง ที่ไฟประลัยกัลป์ไฟไหม้โลกนะมันก็จะไหม้ลามเลีย นรกแตก ไม่ทิ้งหมดเลยนะครับทุกภพทุกภูมิ <coughs> นรกแตก สวรรค์ล้างพัง มนุษย์ไม่ต้องพูดถึง นะครับ นี่ก็เรียกว่าขันธมารนะครับ ไฟประลัยกัลป์น่ะนะฮะก็คือโลกเนี่ยจะฉิบหายด้วยน้ำด้วยดินด้วยลมด้วยไฟใช่ไหมฮะแต่อันนี้โลกพังด้วยด้วยไฟ ไม่นรกไม่ภูมิมนุษย์ไม่สวรรค์ทุกชั้นไม่ทิ้งหมด ลามเลียไปจนถึง พรหมชั้นอ่า ชั้นที่ห้านะฮะ ก่อนจะถึงชั้นอภัสราพรหม ไม่ทิ้งหมดเลยฉะนั้นแล้วในรอยก่อน ก่อนที่กัปกัลป์จะแตกเนี่ยนะฮะในยุคพระศรีอานเนี่ย พวกพรหม พรหมโลกจะร้างสวรรค์จะร้างเพราะเขาจะลงมาพร้อมกับพระศรีอาน มาประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะบรรลุธรรมเพื่อที่จะจบวัฏฏะนะฮะ ปิดสังสารวัฏ เพราะว่าถ้าอยู่ต่ออายุเขายืนยาวมากใช่ไหมพวกมหาพรหมพวกเทวดาเนี่ยกว่าจะถึงศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ใหม่อีกก็ไม่แน่ใจว่า จะมีหรือเปล่านะครับ องค์ที่ต่อจากพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ผู้ที่จะทำนายผู้ที่จะพยากรณ์ก็ต้องเป็นพระศรีอานนะ ฉะนั้นแล้วพวกพวกนี้จึงลงมาเกิดเยอะในยุคของพระศรีอานเขากลัวไฟไหม้ ถามว่าเมื่อไฟประลัยกัลป์ไม่มนุษย์ไม่นรกไม่สวรรค์ แล้วบาปกรรมมันจะล้าง บาปบุญมันจะถูกล้างไปด้วยไหม ไม่ถูกล้างนะครับ มีเหมือนเดิมแต่ยังให้ผลไม่ได้รอจังหวะการให้ผล รอจังหวะการเกิดใหม่เท่านั้นเองเมื่อเกิดมาก็ต้องมาใช้อยู่ดี นะถึงแม้ว่าโลกนี้จะแตกไป แปดโลกเก้าโลกสิบโลกถ้าเรายังมีบาปมีกรรมมี บาปมีบุญยังมีกิเลสอยู่ยังไงก็ต้องมาชดใช้ของเดิมเป็นทุนเดิมก็อันเดิมนะครับเหมือนเกลือใช่ไหม มันเค็มเมื่อล้านปีที่แล้ว มาถึงวันนี้มันก็ยังเค็มคุณสมบัติของบาปบุญเหมือนกันถ้ายังไม่ถูกใช้ ถ้ายังไม่ได้รับใช้ชดใช้นะรับผลของบาปของบุญแล้วมันยังไงก็ต้อง ให้ผลอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เมื่อ ไฟไหม้ขึ้นไปใช่ไหมฮะ เมื่อไฟไหม้ขอไฟไฟไหม้ไฟไหม้อย่างหนัก นรกแตกมนุษย์ตาย สวรรค์ พัง พรหมโลกร้างเป็นบางส่วน น้ำพอหนักๆแล้วก็น้ำท่วมฝนตกหนัก ขณะที่น้ำท่วมขึ้นไปเนี่ย มันมันเริ่มสร้างโลกใหม่ นะมันมันเริ่มมันเริ่มสร้างโลกใหม่ ก็จะเริ่มสร้างบรรยากาศสร้างภูมิมนุษย์สร้าง สวรรค์ก็ถูกถูกซ่อมบำรุงขึ้นมาใหม่จนถึงพรหมโลกนะฮะ ก่อนที่จะถึงชั้นอภัสราพรหม เรียกว่ากำเนิดโลกใหม่กำเนิดมนุษย์ใหม่ เมื่อง้วนดินมันลอยขึ้นไป ถึงบันไดปิ่มปิ่ม พรหมชั้นอภัสราพรหม นะฮะพรหมที่มีหน้าตาสวยสดงดงาม อภัสราแบบว่าสวยใช่ไหมสวยมากๆสวยไม่มีทิฏฐิสวยจนมองไม่จืดไม่จางอภัสรา ทีนี้เมื่อ เมื่อพรหมเหล่านี้ จะหมดบุญ ได้กลิ่นหอมเกิดความอยากกิเลสเกิดขึ้นอยากกิน มาชิมง้วนดิน ก่อนนี้เขาเหาะนะฮะ เหาะไปไหนมาไหนตัวเบาเป็นมหาพรหมผู้มีฤทธาศักดาเดช มีแสงในตัว แสงของพวกพรหมเนี่ยมันจะกลบมาเลยนะกลบดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ทำให้ไม่มีวันมีเดือนมีปีทำให้ไม่มีฤดู เมื่อพรหมเหล่านี้มา กิน ง้วนดิน จากฤทธิ์จากเดชจากตัว เบาก็กลายเป็นตัวหนัก ไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอง้วนดินไปเขาชิมง้วนดินแล้ว กิเลสเริ่มเกิดขึ้น น้ำก็ลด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 ลงมาพรหมเหล่านี้ก็ตามลงมา ตามลงมาถึงยังโลกมนุษย์นะฮะ ที่สีเสปฐวิโปคะเลก็คือที่ พุทธคยา นะฮะที่บริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นบริเวณที่เกิดสะโบกกรณีเกิดพรหมมาทำนาย พยากรณ์จะมีพระพุทธเจ้าหรือไม่มีพระพุทธเจ้ายังไงจะ อุบัติเกิดขึ้นที่นั่นนะฮะที่พุทธคยาประเทศอินเดียปัจจุบัน ก็จะมี กอบัวเกิดขึ้นมา ก้านเดียว มันจะมีกี่ดอกอย่างเงี้ยนะฮะก็พรหมก็จะลงมา ทีนี้เมื่อพรหมตามลงมาด้วยอำนาจแห่งกิเลสตัณหาติดในรสชาติของง้วนดิน ก็เหาะไม่ได้ก็กลับไปไม่ได้ ก็คืนร่างใช่ไหมฮะพรหมที่เคยเป็นหญิง ก็กลายเป็นหญิงพรหมที่เคยเป็นผู้ชาย ก็กลายเป็นผู้ชายก็คือพวกพรหมเนี่ยเขาปฏิบัติสมถกรรมฐาน นะฮะได้ฌานตั้งแต่ปฐมฌานฌานหนึ่งถึงฌานสี่นะฮะก็เรียกว่ารูปฌานนะครับ เอาแล้วนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็คอยติดตามใน episode ในตอนต่อไปนะครับ